สวัสดีครับ ชมรมทุเรียนร้อยสายพันธุ์ครับ มาดูต้น จันทรีนะครับ จันทรีต้นนี้ผมเสียบบนตอหมอนทองนะครับ นี่ครับรอยเสียบจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับรอยเสียบ ตอนบนจะเป็นจันทรีนะครับ แต่กิ่งก้านสวยมากนะครับ ใบก็มาทางหมอนทองเยอะนะครับนี่ถ้าให้ดูใบนี่ก็ <laughs> ดูว่าเป็นหมอนทองได้เลยนะครับจันทรีนะครับ นะครับตัวเร็วมากนะครับ บนตอหมอนทองนะครับ จันทรีครับจันทรีบนตอหมอนทอง เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะผลมันจะออกเป็นยังไงนะครับ จันทรีนะครับต้นสูงมากแล้วนะครับ หมอนทองประมาณสองเมตรครึ่งนะครับแล้วก็ จันทรีประมาณสามเมตรเลยนะครับตอนนี้สูงประมาณห้าเมตรครึ่งแล้วนะครับ จันทรีมันตอหมอนทองนะครับเดี๋ยวมาติดตามดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ มีหลายต้นนะครับงานแบบนี้ของผมนะครับ <laughs> เก่งอย่างเดียวทำไม่ได้นะครับต้องมีความกล้าความบ้าด้วยนะครับ เพราะไม่รู้ผลมามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ หมอนทองนะครับมันต่อจันทรีนะครับตอนนี้สองสายพันธุ์นะครับเป็นอีกต้นที่เป็นงานสร้างของชมรมนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ที่หัวเราะบ่อยบางครั้งก็ขำตัวเองนะครับที่ทำทำอะไร <laughs> ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องหรอกนะครับ ถ้าสำเร็จก็โอเคไปนะครับถ้าไม่สำเร็จก็โดนกระทืบซ้ำ สังคมไทยนะครับแต่ว่าผมทำใจไว้แล้วนะครับ ถือเป็นงานเรียนรู้นะครับผิดพลาดยังไงก็เป็นบทเรียนจะได้บอกเพื่อนๆสมาชิกนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะพลาดนะครับเพราะว่า บนต้นหมอนทองนะครับจันทรีนะครับ สวยมาก สูงประมาณห้าหกเมตรแล้วนะครับ กิ่งสวยมากนะครับจันทรีดูครับผมไม่ได้แต่งกิ่งแต่ว่าทรงกิ่งสวยมากนะครับแต่งแตกกิ่งรอบเป็นสี่ทิศนะครับสวยมาก กิ่ง ออกมา หายเหนื่อยครับ งานทดลองอีกชิ้นนะครับตอนนี้เป็นส้มนะครับ ผมปลูกตรงโชกุนไว้ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับหมอนทองนะครับ เอ่อผมเรียกจันทรีบนตอหมอนทองนะครับ เดี๋ยวมาติดตามงานกันนะครับ